Pick and roll right there. He makes a quick step
Wide open ลูกแรกฮะ
and blows by the he gets in the first points of the game.
โอ เคแ ม่นเกมเนี้ยชนะละ James Harden นะ ไม่ฮะ ลงๆเน้นๆหลังสกรีนด้วย ดูดิเกือบครึ่งสนามฮะของดี
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ อยากเล่น Ant-Man อยู่เหมือนกันแต่เขาไม่น่าให้เล่นมั้งเมื่อกี้เราก็เจอ RX ป่ะไม่รู้คู่นี้น่าจะเป็นคนละคู่ป่ะนี่ปริ้นกับคิงเขาน่าจะมาด้วยกันเป็นแฟนกันหรือเปล่า ผมมีหลายตัวอยากเล่นอะไรกดมาผมมี เท้าด้วยอะ อยากเล่นอะไรฮะเผื่อเขามาด้วยกัน โอ้โหพี่เต่าเนี่ยนะ R5 ป่ะเวสบุก R5 มันจะไปเล่นยังไงวะ เช็ดดิไป อะไรก็ได้อะ เฮ้ยมีชโลเดอร์ด้วยไม่เอาดิเอาตัวเกมรับมาดิเดี๋ยวตาสุดท้ายเดี๋ยวเราพยายามทำให้ดีที่สุด เอาตัวเกมรับมา แต่พี่เต่าไม่เอาเวสบุกอะ R7 ยังเล่นลำบากเลยฮะ ไม่เอาพี่เต่ากลัว อย่า เช็ดดิ นั่นแหละ จัดไปครับเช็ดปิดเอตันนะครับ AD ปิดโยกิส สบาย เจอลูกี้เพชรในตมของดีเลยฮะ ปีนี้ลูกี้หลายคนนะเว้ยเล่นดีแบบน่าเชียร์เลยอะ
Players, get ready for tip-off. The offense is moving up the court.
อ๋อเลเกอร์แกล้งแพ้เดี๋ยวโดนดักทางฮะ
Great pass.
ได้เหรอ
That was a successful pick and roll right there. He makes a quick step
Wide open ลูก แรกฮะ
and blows by the... He gets in the first points of the game.
โอ เค แม่น เกมเนี้ยชนะละปกติ James Harden wide open ลูกแรกไม่ลงนี่คือมันจะไม่ลงทั้งเกมเว้ยแต่เกมไหนลูกแรก wide open ลงอะเกมนั้นคือแม่นทั้งเกมอะ
A forced shot,
การ ดู ที่แท้ทรูของ
and it hits the rim.
James Harden นะ นี่ฮะ ลงๆเน้นๆหลังสกรีนด้วย ดูดิเกือบครึ่งสนามฮะของดี
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
แต่เกมไหน wide open ไม่ลง
Double step back to create space.
ก็ ของไม่ดีฮะอุ้ยโอ้โห
Nice pick and roll.
มันวนหลังสกรีนมันเหมือนลินลาด
Beautiful fadeaway right into the hoop.
เลยนะเนี่ย ถ้าไม่มีคนซ้อนนี่แตกเลยฮะมันเร็วมากๆแบรดลีย์บิล
He passes.
เดี๋ยวไว้พี่เล่นกับดูโออย่างวอร์เดนป๊อปแล้วกัน สกรีนค้างให้พี่
Steps in for the layup and scores.
เล่นให้ดูแบรดลีย์บิลชโรเดอร์ R1 ครึ่งสนาม2ลง1มันจะไปยิง2ลง1ได้ยังไงวะ มันใช้ Exclusive Skill ได้แค่ครั้งเดียวทั้งเกม
He fakes the shot and passes.
โคตรเฟี้ยว ฮะ อุ้ยตีนี้เล่นดีว่ะ
Takes the three, and it's good.
RX สองคนนี้เล่นเข้าขาเลยแต่ RX ก่อนนั้นเนี่ยที่พี่เจออ่ะเขาไม่ค่อยให้ พี่เล่นเลยอ่ะเขาแบบเอา
He passes.
บอลไปเล่นไดไม่สกรีนด้วยอันเนี้ยวิ่งเขาพยายามวิ่งมาสกรีนแล้ววิ่งแยกให้พี่นะครับอันเนี้ย
A double step back to create space.
พี่ก็เลยเล่นง่ายฮะ
Not a good shot. He forced that one.
คือเขามาพยายามมาสกรีนให้พี่ก่อนนะครับพยายามเนี่ยเห็นปะเห็นโยกิตปะเขาพยายามมาเปิดพื้นที่ให้พี่เล่นเนี่ยเห็นปะ แล้ว เขาค่อยวิ่งแยกนะเห็น
That quick crossover took the defender's ankles.
ปะเขาวิ่งแยกเนี่ย พี่ส่งช้าเอง
He makes a quick step. There's only a few seconds remaining.
ไปฮะห่วง สันไป
They'll need to make a move. Perfect vision.
เนี่ยเห็นปะคือ
Nice assist.
คนที่เขาแบบเกมรุกเขาพยายามวิ่งตลอดเวลาแบบเนี้ยคนทำแต้มมันจะเล่นง่ายเว้ยเชทฮงเกนวิ่ง
Great team. That was a successful pick and roll right there.
ตลอดเลยเห็นปะ แต่เจอบางคนมันไม่วิ่ง เลยมันขี้เกียจมากมันเดินมันยืนเฉยๆอะ
He passes.
มันไม่วิ่งมันไม่สกรีนเลย มันมั่นใจเรามากบางทีเราก็เล่นไม่เก่ง
Beautiful fadeaway right into the hoop. The offense is moving up the court.
เวมบี้ชูดมันมองเห็นคนรบกวนไหม มันเป็นเผ่าคนยักษ์นะมองไม่เห็นใครมันยืดแขนยาว8 เมตรจะไปเห็นใครได้ฮะ
Easy layup for 2 points.
แขนยาวปื๊ดเลย
A double step back to create space.
โหไม่ทันว่ะขอโทษนะ ฝั่งพี่เองเมื่อกี้เอ้า2
Mid-range jumper goes in.
คะแนนเองเหรอ แบดลี่บิลไปกับ สกรีน
Great pass.
มันซิ่งมากๆเลยว่ะ
Nice pick and roll.
ส่ง โอเคไม่ทัน สกรีนให้ล่วงไปเด้ <laughs> สกรีนตัวประกบตัวเองอะ
That shot was off the mark.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
He fakes the shot and passes. This game went down to the wire.
ซับ
Perfect vision.
บอกแล้วเกมนี้ถ้าแม่นสบายฮะยิงยังไงก็ลง3
Nice assist. Great teamwork.
วิ shot clock ใช่เหรอชโรเดอร์ยิงตอน shot clock ลงเหรอบ้าอาร์ตี้ไม่ใช่แล้วนายลองแล้วเหรอ
Not a good shot.
นายลองเอามาเล่นแล้วเหรอที่นายบอกเนี่ย
Nice rebound. A double step back to create space.
มันยิงเกมหนึ่งได้แค่ตอนหมดเวลาของเกม นู่น
Great pass.
ถ้ามันยิงทุก shot clock มันก็โกง แล้ว
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
ใช่เหรอ shot clock 3 วิอันนี้มายิงได้เลยเหรอ ถ้าแบบนั้นคือโกงมากนะครับถ้า R7 น่าจะไม่มีใครสู้มันได้ฮะ มันวิ่ง
Definitely some contact there, but the shot goes in.
มี โค้ดวิ่งทันอะ ลองแล้วแน่ใจ นะ
That was a successful pick and roll right there.
Euro step ปั๊บโคตรเท่โคตรอันตราย
He Euro-steps around the defender for the layup.
แน่ แน่อาร์ตี้บอกแน่นอนนะ ผมเจอยิงครึ่งสนามแพ้เลยไม่ไอเนี้ยอาร์ ตี้มันบอกมันทำได้ทุก
A double step back to create space.
shot clock เลย นะคือทุก play ที่เล่นเลยนะครับไม่ใช่เกมหนึ่งทำได้ครั้งหนึ่ง
Great pass.
SK4 เจอทุก play ป่ะหรือว่าเจอแบบช็อตสุดท้ายแล้วก็ ยิง
Good ball movement makes scoring easy. The offense is moving up the court.
มันยิง shot clock จริงพี่จริงเหรอก็คือได้ทุก play เลยเหรอที่เป็น shot clock อะนะ
Perfect vision.
ทุก play เลยเหรอ อย่างนี้โกงสุดนะครับคือเก่งสุดในเกมแล้วอะ
Nice assist. Great teamwork.
James Harden โล่งไม่ค่อยลงเหรอใช่ครับ James Harden ของผม มา R7 แล้วอะบางเกมอะ
Looks like it's a no scoring.
wide open 3 ลูกไม่ลงเลย
This game went down to the wire.
เฉลี่ยปกติอะเกมหนึ่งอะเกมก่อนหน้านี้ผม wide open อะทั้งเกมเลย wide open แค่3ลูกนะยิงโล่งอะ3ลูกนะลงแค่ลูกเดียวอะอีก2ลูกไม่ลงคือเหมือนมันแอบ nerf หรือเปล่าวะคือ R7 แล้วอะมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นบ่อยมากๆอะที่แบบยิงโล่งไม่ลงอะแมตช์สำคัญที่โคตรบ่อยเลย เนี่ยอย่างเกมเนี้ยมันยิงแม่นใช่ไหมคือเปิดมาลูกแรกอะรู้เลยถ้าลูกแรกมันยิงลงเนี่ยมันจะแม่นทั้งเกมอย่างเงี้ยฮะคือยิงไม่พลาดเลยคือถ้ามันยิงไม่พลาดอะมันโหดมากอะฮาร์เดนอะคือพี่จะกล้าปล่อยบอลไงเพราะว่ายิง wide open แล้วมันลงยิงไกลก็ลง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel